The Thai Bakery and Cafe อิ่มอร่อยหอมกรุ่นจากเตากับ homemade bakery เมนูอาหารฝรั่งจานด่วนและอาหารญี่ปุ่น กับบรรยากาศสบายริมหาดบางแสน Fusion Cuisine ห้องอาหารนานาชาติเพียงแห่งเดียวในบางแสน เต็มอิ่มกับบุฟเฟ่นานาชาติทุกเย็นวันเสาร์เพียง สามร้อยยี่สิบเก้า บาท ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ แสนสุข Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา เร็วๆนี้ที่บางแสน แสนสุข Wi-Fi Service บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
มิ้น เสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
อืม ก็ได้
คิดให้ดี พอได้ก็ไปมีใหม่
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว
แป๊บเดียวเบื่อก็เลิก
เราก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้
อร่อยเด็ดเคล็ดไม่ลับช่วงลองลิ้มชิมรส
มาในช่วงนี้กับลองลิ้มชิมรสนะคะ และตอนนี้นะคะยุ้ยก็เข้ามาอยู่ในร้านครัวปลาทูเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ พี่อ้วน สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่อ้วนคะแน่นอนว่าอย่างแรกที่ยุ้ยจะถามพี่อ้วนก่อนเลยนะคะ คือว่าคำว่าร้านครัวปลาทู หลายๆคนผ่านไปผ่านมาต้องมั่นใจว่าเข้ามาในร้านนี่เมนูส่วนใหญ่ต้องเป็นปลาทู จริง ๆ แล้วในร้านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ส่วนมากคนมาร้านเนี่ยส่วนมากเป็นปลาทู
อือฮึ
เป็นอาหารหลักของร้านเลย
อืม
ที่บ้านเนี่ยต้องสั่งปลาทูทุกคน
แต่จริงๆแล้วมีเมนูอื่นๆ นอกเหนือจากปลาทู
ทุกอย่าง
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วทำไมพี่อ้วนถึงเลือกใช้ชื่อว่าครัวปลาทูล่ะคะ
เพราะว่าที่บ้านเรามีเรือเองทั้งสองลำเนี่ยมัน
ค่ะ
วัสดุเราต้องไปหาง่าย แล้วก็คุยไม่ได้เราได้ก็มาจะมาขายในร้านได้เลย
อืม
ครับ
ค่ะ และทีนี้นะคะต้องถามก่อนเลยก่อนที่จะไปลงลึกในเรื่องของเมนูอาหารนะคะยุ้ยอยากรู้เรื่องของพี่อ้วน แล้วก็เรื่องของร้านก่อนนะคะ ที่ร้านเนี่ยค่ะ เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาสี่ปีนะเข้าปีที่ห้าแล้ว
สี่ปีเข้าปีที่ ห้า แล้วใช่ไหมคะแล้วก่อนหน้านั้นนะคะที่ที่ที่พี่อ้วนจะมาเปิดร้านอาหาร
ครับ
พี่อ้วนทำธุรกิจหรือทำกิจการอะไรมาก่อน
แรกก็ทำเนื้อปูแล้วทำเลิกจากเนื้อปูก็ทำรอปู
ค่ะ
แล้วมาคนเนี่ย สิบสามนี่คือทำร้านอาหารเลย
ทำร้านอาหารคือก่อนหน้านั้นก็คือทำเหมือนประมาณว่าออกเรือหรือไงหรือเปล่าคะที่ทำเนื้อปูอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็
อาชีพ ออกเรือด้วยใช่ใช่
แล้วทำไมถึงเลิกอาชีพนั้นแล้วก็กลับมาแบบว่าคิดว่าเอ๊ะเปิดร้านอาหารดีกว่า
คือมันของเราไปซื้อเขาเนี่ยมันหายาก
ค่ะ
ลมมันก็แรงบางครั้งเราไปส่งร้านร้านก็ไม่ซื้อเราเพราะเราหาของเขาไม่ได้
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเรามาทำรอบ
อืม
เราก็ธุรกิจมันก็ดีแต่มัน มันเงินติดอะ
อืม
นะเราก็อยากมาเสี่ยงเผื่อเราบางครั้งเราเราอยากมาลองอาชีพเนี่ยเพราะเขาบอกในข่าวเขาบอกว่ามันเป็นจ่ายเงินเลย
ค่ะ อืม
มันได้เงินนำทุกวันเราเลยมาทำอาชีพร้านอาหารครัวทู
ค่ะ ก็ก็เลยลองมาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองดูและหลังจากที่มาเปิดร้านอาหารแล้วเนี่ยค่ะพี่พี่อ้วนได้ออกเรือได้ไปทำเหมือนที่เคยทำเมื่อก่อนนี้อีกไหมคะเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ หยุดเลยตั้งใจทำร้านอาหารอย่างเดียวเลย
ก็คือหยุดเลย
หยุดเลยเพราะเราคนมาทำร้านอาหารคือเราคนทำเอง
อือฮึ
เลยหยุดหยุดอาชีพอื่นเลย
อ๋อเห็นเมื่อกี้เมื่อกี้พี่อ้วนพูดคือพี่อ้วนเข้าครัวเองทำเองทุกอย่าง
ใช่ใช่ทุกอย่างเราจะมาทำเองหมดทุกอย่าง
แล้วจริงๆแล้วยุ้ยเห็นว่ามีคนที่อยู่ในร้านเยอะเหมือนกันเอ่อผู้ช่วยที่อยู่ในร้านเนี่ยจริงๆแล้วทำอะไรบ้างคะ
เขาทำทำอะไรทุกอย่างเหมือนกันน่ะ
อ๋อแต่
แต่เราแต่เราจะเป็นหัวหน้าอีกทีหนึ่งคือว่าเราทำเป็นคนนำ
อ๋อก็คือถ้าถ้าเมนูส่วนใหญ่ก็คือว่าพี่อ้วนก็จะเป็นคนไปลงมือทำ
ใช่ ลงมือเองส่วนมาก
ลงมือทำเองแล้วในในเมื่อพี่อ้วนเนี่ยนะคะมีความรู้ในเรื่องของอาหารทะเลต่างๆเหล่านี้ค่ะ พี่อ้วนมีวิธีการันตีเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของความสดความสะอาดของวัตถุดิบในร้านยังไงอะคะ
คือว่าไอ้ของเนี้ยเราคือเราไปซื้อกับที่เจ้าของที่เขามีแพเงี้ยเราไปซื้อต่อเขาเลย
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
คือเราจะไปซื้อที่แถวตลาดเท่าไหร่
อ่าฮะ
ของซื้อของตลาดส่วนน้อย
ค่ะ
แต่เราลงมือซื้อเองไปดูของหยิบเองทุกอย่างอ่ะ
อือฮึอือฮึ
เราต้องผ่านผ่านเราอ่ะว่าเราหยิบโน่นหยิบนี่ว่าสดไหมมันอยู่ที่เราซื้อของด้วย
ค่ะพี่อ้วนมีวิธีเลือกเจ้าปลาทูที่เป็นอาหารหลักอะค่ะว่าดูความสดอะไรยังไง ลองแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ความสดเนี่ยมันก็สดทุกวันน่ะเพราะว่าเรือเรามีเรือเราเอง
อ่าฮะ
และเรือคนที่รู้จักเขาก็ออกได้เหมือนกันเหมือนกับเราที่บางครั้งเราไม่ได้แต่เราอื่นก็ได้เราไปซื้อต่อเขา
ค่ะ
คือว่าอันตีว่าของสดแน่นอนคือว่าเราออกทุกวัน
อ๋อ ก็คือว่าเหมือนกับว่าใช้ใช้ความเคยชินจากที่แบบว่าเมื่อก่อนที่เราเคยออกเรือก็คือเจ้าพวกนี้เขาก็จะออกเรือไปพร้อมกับพวกเรา
เคยชิน ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องของความสดเนี่ยเรือพวกนี้คือได้ความสดอยู่แล้ว
ได้สดอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะแล้วก็คือทุกอย่างก็คือจะไปซื้อจากเรือหมดเลย
ซื้อจากเรือหมดแล้วก็ซื้อจากแม่ค้ามั่งของพวก
อ๋อ
พวกกุ้งอะไรเราจะซื้อแม่ค้าแต่ปลาทูเราเราเรือเราเองแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้เข้าครัวเองด้วยอะไรเองด้วยเนี่ยนะคะเห็นพี่อ้วนบอกว่าเมนูที่นี่เนี่ยไม่เน้นหวานใช่ไหมคะก็คือเรียกได้ว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติจัด
ใช่ จัด
อาจจะเหมาะกับกับคนที่แบบว่าท้องถิ่นแถวนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
คนที่ไม่กินหวานน่ะจะจะมากินร้านเราได้เลย
อ๋อ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของความความจัดนิดนึง
จัดแล้วก็เผ็ดสองอย่างเลยเน้นเลย
นะคะ อืมนะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะพูดถึงเรื่องรสชาติมันก็ทำให้เราอยากจะลองลิ้มแล้วล่ะค่ะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวยุ้ยต้องขออนุญาตพี่อ้วนเลยนะคะต้องลองลองชิมพี่อ้วนแนะนำเมนูไหนก่อนดีให้ให้ยุ้ยลองชิมดูก่อน
แนะนำแหละเอาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพริกสดกันเลย
อ่า นี่คืออันนี้คืออะไรคะ
ปลาทูราดพริกสด
ปลาทูทอดราดพริกสดใช่ไหมคะอันนี้รู้ถึงความรสชาติจัดแน่นอนเพราะว่าด้วยพริกสด
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอลองชิมนะคะจากเมนูแรก ได้รสชาติของคือได้ได้ได้กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมเต็มที่เลย
ใช่ครับ
นะคะซึ่งมันก็ออกรสชาติแต่จริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับจัดมากใช่ไหมคะเพราะกำลังกำลังพอดีค่ะคุณผู้ชมคะอาจจะบางคนอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่ามันน่าจะเผ็ดเนาะเพราะว่ามันเป็นพริกสดแต่จริงๆแล้วพอพอชิมเข้าไปจริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับเผ็ดมากนะคะถ้าไม่ถ้าไม่ชอบในส่วนของความเผ็ดจริงๆแล้วบอกทางร้านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับได้
ว่าขอพริกน้อยลงหน่อย
เผ็ดน้อยหน่อยเผ็ดน้อยหน่อย
อืมนะคะแล้วก็จะเห็นได้ถึงความกรอบนะคะเมื่อสักครู่ทานเข้าไปก็ความกรอบของเจ้าปลาทูที่ทอดนะคะอันนี้ลงมือทำเองด้วย
ใช่ ทำเองครับ
เรียบร้อยเลยนะคะอ่ะนี่หนึ่งเมนูผ่านไปนะคะ
And you've got the knack to vivify. And you make my slacks a little tight. You may unfasten them if you like that. If you crash and spend the night, but you don't fold, you don't fade. You got everything you need, especially me. Sister, you've got it all.
ไปที่เมนูต่อไปเอาอันนี้ดีกว่าได้ไหมคะ
แกงป่าแกงป่ากุ้ง
อ่า นี่แกงป่ากุ้งนะคะปกติเราจะเห็นเป็นพวกแกงป่าปลาอะไรพวกนี้
ไปโคน ไปโคนอะไรแบบนี้ทีนี้เรามาแกงป่ากุ้งอ่ะ
ใช่ไหมคะ ดัดแปลงเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ดัดแปลง
คุณผู้ชมคะก็สัมผัสได้ถึงความความจัดของรสชาติจริงๆเหมือนเหมือนที่พี่อ้วนบอกว่าจริงๆแล้วที่ร้านเน้นอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเผ็ดขนาดที่คนที่รับประทานเผ็ดไม่ได้เนี่ยทานไม่ได้นะคะแล้วก็ได้ได้รสชาติของ อะไรนะคะเครื่องปรุงของมันนะคะใช่ไหมคะของแกงป่าที่เครื่องเครื่องเทศ
เครื่องปรุง มันอยู่ว่าพริกเราทำเองด้วย
อ๋อ
เราทำ
นะคะก็จะได้ก็จะได้รสชาติแบบว่าเต็มที่ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ มีความเค็มความความหวานนิดๆนะคะก็กลมกล่อมนะคะไม่คือไม่ได้ไม่ได้หวานจัด
เรา
เลย
แกงป่าเราเน้นเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะ
อืมนะคะแต่แสดงว่าความหวานนี้ออกมาจากกุ้งใช่ไหมคะใช่เพราะว่ามันสัมผัสได้ว่ามันมีความหวานเล็กๆที่ออกมานะคะ
เนื้อกุ้ง เนื้อกุ้ง
You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you got it all. Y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 ou got it all.
ไปที่เมนูถัดไปทอดมันกุ้งนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูหรือเปล่าคะที่
เมนู
เราลูกค้าส่วนใหญ่สั่งด้วย
สั่งด้วย
ค่ะเจ้าทอดมันกุ้งต้องบอกว่าคำแรกที่กัดไปมันเป็นเนื้อกุ้งล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
เนื้อกุ้งเนื้อกุ้งร้านร้านจะใส่เนื้อกุ้งล้วนๆเลยของร้าน
แล้ว ใช่แล้วก็การที่มันชุบแป้งทอดอะค่ะคือคือบางร้านเนี่ยมันจะเหมือนมีความรู้สึกเหมือนมันเหม็นหืนนะคะแต่คือว่าที่นี่ไม่มีเลยแล้วก็ผสมกับน้ำจิ้มบ๊วยที่จิ้มเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เจ้าทอดมันกุ้งเนี่ยนะคะได้รสชาติคือออกเปรี้ยวๆนิดๆแล้วก็ที่แน่นอนค่ะได้กลิ่นกุ้งเข้าไปเต็มๆเลยแล้วก็รสชาติกุ้งเต็มตัวเลยค่ะ
ใช่
Ba-da-ba-da-ba, za-ba-ba, ba-da-ba.
Butterfly, when you landed on my mind.
มาที่อันนี้
เนื้อปูเนื้อปูผัดกระเทียมดอง
เนื้อปู เนื้อปูผัดกระเทียมดองเหรอคะ
ครับ
อันนี้เป็น เมนูที่ทางร้านคิดขึ้นมาเองด้วยหรือเปล่าคะอันนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะโอ้โหคุณผู้ชมคะอันนี้แค่เห็นเนื้อปูนะคะต้องทานกับกระเทียมดองด้วยใช่ไหมคะอันนี้ เจ้าเมนูนี้เนี่ยนะคะก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด
ใช่ครับ
มากๆแล้วก็มันจะได้มันจะได้ความเผ็ดเล็กๆจากกระเทียม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่มันจะมีความเผ็ดของมันอยู่แล้วกระเทียมดองพร้อมกับความเปรี้ยวนิดๆของเจ้ากระเทียมดองเช่นเดียวกันส่วนเนื้อปูเนี่ยนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยอัดแน่นมากๆตรงนี้แล้วก็รสชาติคือกำลังดีค่ะเค็มนิดๆใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้เน้นหวานอยู่แล้วตรงนี้นะคะนี่แหละก็อีกหนึ่งเมนูที่คุณผู้ชมที่ชอบทานกระเทียมดองสดๆนะคะลองมาเปลี่ยนเป็นเมนูนี้น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะอันนี้
ครับเค็ม
I can't recall a better day. Sun coming to shine on the occasion. A sophisticated lady. Oh, you got it. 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 Oh, hey, you got it all.
ไปที่เมนูตรงนี้ดีกว่าเจ้าปลาทูนะคะอันนี้
ต้ม ปลาทูต้มมะนาว
ปลาทูต้มมะนาว
ครับ
ใช่ไหมคะ
Got, got it all. Oh, you got, you got, you got it.
เจ้าปลาทูต้มมะนาวนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่บอกอยู่แล้วว่าต้มมะนาวมันก็จะมีเรื่องของความเปรี้ยว
เปรี้ยว
ของมะนาวนะคะแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวโด่งนะคะเพราะว่าเราใช้ในส่วนของมะนาวสด
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะไม่ได้ใช้ในส่วนของหัวเชื้อมะนาวอยู่แล้ว
มะนาวเดี๋ยวซื้อมาคั้นเองหมดส่วนมากจะมาบีบเอง
อืมนะคะแล้วก็เจ้าเนื้อปลาทูเนี่ยนะคะก็ มันออกหวานนะคะมันแสดงถึงความสด
ความสดแล้วก็มันๆด้วยความสด
ใช่ไหมคะ อืมใช่ใช่นะคะแล้วก็รสชาติก็ไม่ได้ถึงกับ